ฮัลโหลทุกคนไอแอมฮัซมีแอมไหนมะทูเดย์วิววิวเทคยูทูซีเดอะแอดมอนส์เพียร์ออฟเดอะจารูนิกท็อตพาร์ตอินยาลาฟอร์มิงมังพาร์กอะเพลย์ฟอร์รีเลชันออร์อะเพลย์ทูรีเลก syllable for uh it is the east board a play zone um <laughs> a food zone the highlight here is the the uh, a lot ออฟฟิศสต็อปทูบายสต็อปบายทูสวิตและเทคพิเคอร์อะตมอสเฟียสนามแมวจารูสเตเดียมยาลาเอรีวันยูพลับลิกวันมิสเดิสเพลสในตอนเย็น there are there there are a lot of โฟลเดอร์ there are own เฟรชเนสต์ e ิทเบิลไอศครีม there are children toy and and many more food and toy สนามแมว in located behind ทางวิทยาลัยนิติสกุล รู้ไลฟ์จะแทนเดอะเวนิวสุดแตนบายบายฟักันจหม